สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ปักค้างแล้วนะคะ ถั่วฝักยาวค่ะ ดูสิคะ เร็วมากๆเลยดู ยอดยาวแล้ว ปักค้างเสร็จนั่นแล้วค่ะ นู่นกำลังผูกยอด เยอะมากเลย พามาอัปเดตถั่วฝักยาวนะคะเพื่อนๆ ปักค้างเรียบร้อยแล้วค่ะ มีแตงกวาด้วยค่ะเพื่อนๆหน่อยนึง ถั่วฝักยาวเยอะกว่าค่ะ ปลูกกินเองนะคะเพื่อนๆในล้อยางค่ะ ปักค้างเสร็จแล้วก็ต้องมัดยอดค่ะเพื่อนๆ กำลังผูกยอดติดกับค้างค่ะ นู่นค่ะ <laughs> คนถ่ายไม่ต้องทำค่ะ มีคนทำแทน เนี่ยค่ะ ผูกยอดติดกับค้างค่ะ ไม่งั้นลมพัดล้มลงมาข้างล่าง รอบนี้ปลูกเยอะค่ะเพื่อนๆ ปลูกกินเองไม่ต้องซื้อนะคะเพื่อนๆ ปลอดสารค่ะ
เกี่ยวยางเกี่ยวยางมัดไว้ มันเหี่ยวนั่นน่ะ มันไปดึงอะไรมันปล่อย
อีกไม่นานก็ใกล้จะออกดอกแล้ว เหมือนจะมีตุ่มดอกแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ อีกไม่นานก็คงจะได้ มาอัปเดตฝักให้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ